ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบ กับงาน อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พบกับคนที่คุณก็น่าจะรู้จักนะครับ คือผมเองครับ นี่ครับงานยิ่งใหญ่มากครับ โอ้โห คนนี่นับร้อยครับ วงโยธวาทิตหลายวงมารวมกันครับ ทุกโรงเรียนในบ้านไผ่ครับ มั้งนะครับ โอ้โห ซูมทีนี่กล้องไม่ชัดเลยครับ เราจะลองไปเดินดูแถวกันไหมครับ แป๊บนึงนะครับ ข้ามถนนแป๊บ เขาเริ่มเดินกันแล้วครับ เรากำลังจะเดินไป รอข้างหน้าเขานะครับ โอเคครับ เราน่าจะมาถึงบริเวณข้างหน้าแล้วครับ